และ
นี่อีมาเฮ็ดอัน แกงมักฟัก แกงมักฟักโตนมักฟักอัน แกงน้ำใส่แกงใส่ขิงใส่อันมะแขงขม หน้าที่มันแกงใส่เบอร์มักดีดเดี๋ยวเบอร์มักดีดไปอันโละแล้วมันบ่มี แกงแบบลาวๆจีขิงใส่ เบิ่งวิธีแกงเลยบอกอันนี้ปอกมักฟักก่อน มักฟักปลูกหน้าบ้านนี่นี่ มักฟักปลูกเอง
โอเค
มันแกงนี้ยังเด็ด
ในหมู่บ้าน นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้าน นี่คือบ้านนี้ทางไปแม่น้ำโขงเลย อันนี้ก็คือบ้านมิสเตอร์ฮอตเซีย แล้วนี่ก็คือไอ้มักฟักโตนเมื่อกี้ ที่ปอกว่าจะแกงนี่คือตัวมักฟักโตนตัวนี้เป็นเครือ อยู่จะอยู่หน้าบ้านนี่ อันนี้อันนี้ก็คืออันหน้าบ้านของครัวลาว นี่ก็คือมักฟักโตน นี่มันเริ่มแก่แล้วมันออกลูกได้แล้ว มันเป็นตัวอย่างลูกของมันเนี่ยลูกมันจะอยู่ในนี้ ข้าวเนี่ย เป็นลูกดกไง ลูกมันจะไล่เลย มีประมาณแปดเก้าลูก คือห่อเจ้าที่ อืม อืม ไม่ไล่ลูกเลยนี่ มันจะออกไปเยอะแยะ <coughs> ตามนางรามของมัน
วันนี้นำนี่ฟดเราจะเอาอัน หักผักหอมนี่ใส่หักหอมปลอมใส่แล้วก็ ผ่าหอมบัวใส่ผ่าผักบัวใส่ คือบอกแหละมะเผ็ดบะตองใส่ต้มใส่แต่เกลือ ผ่าผักบัวใส่ ผ่าหอมแดงใส่ ผ่าใส่หม้อเลย ขิง ขิงที่จีแล้วนะทับก่อน ทับมันแตกก่อน ขิงจีทับมันแตกมันจะได้หอม ถ้าเฮาบ่จีมันจะบ่หอมได้ขิงนี่นะหอมแต่มันบ่หอมแท้ ทับไปทางนี้ ใส่ลงไป ตอนใหญ่ก็ตัดเกินไป ขิงมันตัดตอนใหญ่เสร็จมันเริ่มเติมตามใส่ลงไป ต้ม มันก็ใส่พอมักฟักเพราะมักฟักมันนานเปื่อยอยู่ละ ต้มลงไป อืม แต่เอาขนอใส่ ขนอรสอันเนี่ยต้มจืดเท่านี้แหละ หม้อลงไป ประมาณนี้ก็ใส่ก้อนหนึ่งถ้ามันไล่ก็ใส่สองก้อน เมื่อหนึ่งถ้าว่ามัน เริ่มเดือดแล้วก็จีใส่มะแขงไปมะแขงนะเขาใส่เขาต้องใส่เป็นพัวสิแหละเวลากินก็กำกินเลยไม่ต้องได้เด็ดหน่วยต้องใส่เป็นพัวนี่สิ นี่คือมะแขงขม มันจะจ้างจะเค็มเขาก็ได้เติมรสตามนั้น เมื่อมันฟดแล้วได้ใส่มะแขงเบิ่งอันนี้ มะฟักคือหม้อจีสุกแล้วบัดนี้เขาก็ ใส่มะแขงลงไป ใส่หมดนี่แหละมะแขงมาเป็นพัวเป็นพวงสิ มะฟักมันตัดกำลังมะแขงนี่คือเพิ่มกำลังมันแก้กันไปในโต้นี่ต้องใส่มะแขง บ่ใส่บ่ได้เลยกินแต่มะฟักบ่มีแหง <laughs> แล้วก็ ลดเอาน้ำตาลไปนิดนึงมันจะออกอัน ขมๆหวานๆนัวๆไป
อ่ะ
นี่คือน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ น้ำปลานิดนึงเพราะว่าเขาใส่เกลือไว้หน่อยเขาจะเน้นให้มันหอมน้ำปลานิดนึง เมื่อนึงถ้ามะแขงเปื่อยเขาก็มาซีมน้ำกัน
โอเค
ดูกัน ไอ้เข้ามา งั้นวันนี้มาซีมอัน แกงมะฟักใส่อันมะแขงขม ใส่น้ำตาลมันจะออกขมๆหวานๆ มะแขงขมมันต้องจับเป็นพัวสิ จับเป็นกิน ไม่เป็นคนมักขมอยู่แล้ว มันจะหล่นกลางมันจะออกสิ นี่คือเจียวผักปอมเจียวหัวโปก <laughs> คนห้องทำผักปอมใส่อันเผ็ดแห้งเอาเกลือเป็นหนัวใส่เนี่ยสิ เพราะว่าแกงนี่มันจืดเราจะต้องตำเจียวนะซีคูไป ตำเผ็ดแห้งใส่กระเทียมใส่ผักปอมใส่ น้ำปลาใส่เกลือ ใช่อย่างอัน จำเจียวนี่ก็ แกงนี่มันจืดสดแกงนี่ใส่
โอเค